สวัสดีค่ะ วันนี้โปรจะมารีวิวพ่อแม่แฟนที่อยู่ต่างประเทศให้ฟังนะคะ ตอนโปรไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ตั้งแต่วันแรกเลย จนถึงวันสุดท้าย ครั้งแรกที่ไปถึงนะคะ ก็ไปเจอพ่อเจฟก่อน เพราะคุณพ่อมารับที่สนามบินนะคะ ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ เขาจะมีการทักทายกันแบบที่หอมแก้มใช่ไหม คือเอาแก้มมาแตะกันนะคะ แบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งแรกที่เราไปอ่ะ เราก็เขินใช่ไหม เราก็ไม่กล้าทำแบบนั้นหรอก แล้วก็คุณพ่อก็มารับที่สนามบิน แล้วก็ไปส่งบ้าน ที่บ้านก็จะมีเซอร์ไพรส์รออยู่ค่ะ เหมือนจัดต้อนรับเล็กๆค่ะ welcome อะไรเงี้ย ก็จะมีลูกโป่ง มี gift set เป็นของขวัญที่เหมือนต้อนรับเราไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็ดีใจมาก แต่ว่าครั้งแรกที่หลังจากที่คุณพ่อมารับมาส่งบ้านแล้วใช่ไหม พ่อก็กลับไป แล้วคราวนี้ก็ต้องเป็นตอนที่ต้องจากกัน คือตอนที่ทักทายกันเราก็ไม่จุ๊บแล้วใช่ไหม ตอนที่จากกันเราก็แบบเราต้องทำยังไงเราไม่รู้อะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้หอมแก้ม คือพ่อของเจเขาก็ดูออกนะคะว่าเราก็เก้ๆกังๆอะไรเงี้ย เขาก็ด้วยความถ้าเราเก่งนะคะ เขาก็เก่งด้วย เขาก็ไม่รู้ต้องทำยังไง เขาก็เลยเอามือโปอะค่ะ ไปเหมือนยื่นมือมาจับอะไรเงี้ย แล้วก็จุ๊บที่มืออะไรเงี้ย เป็นการบอกลา คือแบบน่ารักมาก ทั้งบ้านนี้เป็นคนที่อบอุ่นกันทั้งบ้านเลยนะคะ อันนั้นเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จูบมือลา แล้วคราวนี้โปก็หันไปมองเจฟ แล้วฉันต้องทำยังไงอะไรเงี้ย โปก็แค่ยกมือแบบว่า bye bye อะไรเงี้ย แบบเดินทางปลอดภัยนะอะไรเงี้ยกลับบ้าน เพราะว่าที่ต่างประเทศเขาจะอยู่กันคนละบ้านกันใช่ไหม เหมือนบ้านเจฟก็แยกออกมาจากคุณพ่อ แยกออกมาจากคุณแม่อะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็คือก็ยังไม่ได้เจอคุณพ่ออีก แล้วก็ไปเจอคุณแม่ แล้วก็โปก็มีของฝากใช่ไหม คือของฝากจากประเทศไทยอะค่ะ ไปเจอคุณแม่ ก็จะเป็นหมวกไหมพรม จากที่ตอนแรกอะเคยถักไหมพรม แล้วก็ส่งของขวัญไปให้แล้ว จากประเทศไทยนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้เจอกันก็คือ คุณแม่ก็มีของขวัญส่งมาให้โปรที่ประเทศไทย พอโปส่งของขวัญไปที่นู่น พอไปอยู่ที่นู่นก็เลยถักหมวกที่เข้าเซตกันกับผ้าพันคอ ครั้งก่อนเคยส่งผ้าพันคอไปแล้ว ก็เลยถักหมวกที่เป็นสีเดียวกันไปให้แม่อีกที่เนเธอร์แลนด์ แต่พอตอนไปเจอนะคะ ไปเจอครั้งแรก คุณแม่ก็มานี่อะไรเงี้ย เหมือนมา แล้วพอตอนจากกันนะก็จะมีจุ๊บจุ๊บจุ๊บที่แก้มอะไรเงี้ย น่ารักมากเลย แต่เราก็รู้สึกว่า <laughs> เขินๆ เพราะว่าเราไม่เคยทำใช่ไหม ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดี มีแล้วก็หลังจากนั้นก็มีหลายครั้งเลยค่ะ ที่ต้องไปเจอกันเพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อเจฟอะค่ะ จะชอบให้ลูกชายไปทานอาหารที่บ้าน ต่อให้บ้านเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ คนเอเชียจะเชื่อว่า ต่างชาติน่ะเขาอยู่ใครอยู่มัน เขาไม่ได้สนใจกันใช่ไหม แต่ว่าเขาก็อบอุ่นกันมากๆเลยนะคะ พอเราไปเห็นกับตาตัวเองอะเราจะเข้าใจว่าการที่อยู่ใครอยู่มันไม่ได้หมายความว่า ต้องแบบไม่สนใจกัน จริงๆแล้วเขาก็พบปะสังสรรค์ เป็นห่วงเป็นใยกันใน ทุกๆโอกาสเหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีการไปเยี่ยมกันทุกอาทิตย์เลย ก็คือเจฟจะไปทานข้าวกับคุณแม่ทุกๆวันศุกร์ แล้วก็ไปทานข้าวกับคุณพ่อทุกๆวันเสาร์ นอกจากนี้ก็จะมีการไปฟิตเนสกันอะไรเงี้ยค่ะ เป็นปกติ แต่ก็ไปมาหาสู่กันเป็นปกติ มีปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขับรถไปหากัน เหมือนตอนไปรับอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดไม่บอกพ่อกับแม่ไปรับ เขาก็จะรู้สึกน้อยนะคะ ว่าทำไมถึง เดินทางกลับมาเอง ทำไมถึงไม่บอกให้ไปรับ เพราะว่า โปน่ะที่เป็นคนไทยเองอะรู้สึกว่า ทำไมต้องให้พ่อกับแม่ไปรับล่ะในเมื่อเราโตแล้ว ทำไมเราไม่เดินทางรถสาธารณะก็มี ทำไมเราไม่เดินทาง ไปด้วยตัวเองอะไรเงี้ย พึ่งพาตัวเองอะไรเงี้ย เรามีความเชื่อแบบนั้น แต่ว่าเขาบอกไม่ได้แล้วเราจะมีพ่อแม่ไว้ทำไมล่ะ เขามีพ่อแม่ไว้ support ในทุกๆช่วงชีวิตเขาเลยนะคะ ต่อให้อายุ 30 40 อะไรเงี้ย ก็ยังไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่ก็แบบว่าทำอาหารใส่กล่องอะไรเงี้ยค่ะ ให้เจไปทำงาน โปก็รู้สึกว่าก็มีโปแล้วล่ะ ทำไมต้องให้แม่ทำอาหารใส่กล่องให้ไปทำงานอีก โปเกรงใจมากๆเลยนั่นแหละ ก็เลยต้องมาฝึกทำอาหารเพื่อที่จะดูแลเจฟ แล้วก็ไม่ให้แม่ของเจฟเป็นห่วง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มากดดันอะไรนะคะ เขาดีใจมากทุกครั้งที่เห็นเรา แม่เจฟอะจะนิสัยเหมือนเจฟมาก ก็คือทุกครั้งที่เห็นจะยิ้มเหมือนมีพลังบวก มี energy อะไรเงี้ยค่ะ เวลาเห็นเราจะรู้สึกอยากกอด รู้สึกว่า ฮัลโหล อาโปร อะไรเงี้ย เหมือนดีใจที่ได้เจอ เหมือนนานๆครั้งได้เจอทั้งๆที่เจอกันบ่อยมากๆนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ไปทานอาหารอะไรเงี้ย เขาก็จะดีใจเตรียมอาหารไว้ให้ แล้วก็มีครั้งหนึ่งอะค่ะที่ โปรอะไม่ได้ใส่ถุงเท้า ซึ่งโปรอยู่ไทยโปรจะไม่ชอบใส่ถุงเท้า ชอบใส่รองเท้าแตะอะไรเงี้ย ต่อให้มาทำงานนะคะ โปก็ไม่ชอบใส่ถุงเท้า พอไปอยู่ที่นู่น มันเป็นอะไรที่ชินนะคะ อากาศหนาว เท้าเปล่า ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็ไปเลย ไปทานข้าวบ้านแม่เจฟ เขาเห็นเขาตกใจ แม่เจฟก็เอาถุงเท้ามาให้ใส่แล้วเขาก็กลัวว่าเราจะรังเกียจ แล้วก็หยิบแล้วเราก็ยินดีแล้วก็ยิ้มอย่างเงี้ยแล้วแม่บอกว่าอันนี้เป็นอันใหม่นะถุงเท้าใหม่อะไรเงี้ยยังไม่มีใครใช้เป็นถุงเท้าแบบใหญ่มากสีส้มที่เนเธอร์แลนด์สีประจำเนเธอร์แลนด์จะเป็นสีส้มส่วนใหญ่แม่เจฟอาจจะชอบมีของใช้สีส้มรถสีส้มถุงเท้าสีส้มอะไรเงี้ยแม่ก็เอามาให้โปใส่กันหนาวอะไรเงี้ยแม่รู้สึกช็อกมากว่าเฮ้ยทำไม ทำไมเธอไม่ใส่ถุงเท้าอะไรเงี้ยแล้วก็หันไปหัวเราะกับเจี๊ยบว่า ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเราไม่ได้จำเป็นว่าต้องใส่เพราะว่า เราจะชอบมีความเชื่อกันใช่ไหมว่าประเทศเนเธอร์แลนด์อ่ะมันหนาวมากแต่พออยู่ในบ้านนะมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเขาก็มีฮีตเตอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเงี้ยคือการใช้ชีวิตในบ้านการอาบน้ำอะไรเนี่ยปกติมากๆเลยนะคะถ้าไม่ได้ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกก็หนาวใช่ไหมแต่พออยู่ในรถในบ้าน อาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำความร้อนปกติเพราะฉะนั้นแล้วก็เลย ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้นไม่ได้หนาวจนเรารู้สึกว่าเราจะตายแต่ถ้าเกิดออกไปข้างนอกอะก็หนาวหนาวมากใส่เสื้อกันหนาวตัวเดียวก็เอาไม่อยู่ แต่แม่จะโทรหาเจฟอะค่ะเช็คว่าโปเป็นยังไงบ้าง ไปนอนอยู่บนรถบรรทุกอะ โปชอบไหมโปแบบว่าโปป่วยหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโปจะปวดหัวแล้วก็เมารถใช่ไหมแต่แม่เจฟอะค่ะจะโทรถามตลอดเลยว่าโปไหวไหมโปอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะเป็นห่วงเจฟต้องตามใจโปมากๆนะแล้วก็ดูแลโปนะดูแลมากกว่าปกติก็คือ ขับรถก็ต้องปลอดภัยมากกว่าปกตินะเพราะว่าตอนนี้เจฟไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วมีโปนั่งอยู่ข้างๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเจฟต้องรอบคอบกว่าปกติอะไรเงี้ยซึ่งโปก็แบบว่าชิลมากโปไม่ได้แบบซีเรียสเครียดอะไรเลยเพราะว่า ด้วยความที่อากาศมันดีด้วยมันปลอดโปร่งเงี้ยค่ะมันทำให้เราไม่ปวดหัว โดยปกติแล้วถ้าขับรถที่ไทยก็คือ รถติดใช่ไหมรถติดอากาศร้อนก็คือปวดหัวหนักมาก แต่พอไปอยู่ที่นู่นก็คือ ปกติมากๆชอบเปิดกระจกด้วยเจฟก็จะหนาวบอกปิดกระจกได้ไหมแต่โปชอบอากาศหนาวชอบเปิดกระจกให้มันเข้ามาอากาศข้างนอกหนาวแต่ว่าในรถมันอุ่นแต่มันก็ไม่ได้ร้อนนะคะมันก็เป็นอากาศดีๆนี่แหละแต่ว่าโปชอบอากาศปลอดโปร่งจากข้างนอกไม่ชอบอากาศในรถไม่ชอบอากาศในบ้านอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าแค่เรารู้สึกว่าเวลาที่เราเปิดประตูออกไปอ่ะมันจะเฟรชมากๆรู้สึกว่าความสดชื่นมันปะทะอยู่ที่หน้าเราซึ่งความจริงแล้วอ่ะมันทำให้ผิวเราอ่ะไม่ดีเลยนะคะ การที่เราแบบเปิดกระจกอากาศหนาวมากๆผิวเราหน้าตาเราอ่ะจะดูเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำตลอดเวลาแต่ก็ชอบมากๆค่ะชอบอากาศที่นู่น ส่วนพ่อแม่เขาก็ต้อนรับเราดีมากๆในทุกๆครั้งที่เจอกันแม่เจฟจะดีใจแล้วก็วันสุดท้ายก่อนที่โปจะกลับอ่ะโปก็ ทำอาหาร ให้คุณพ่อ กับคุณแม่ใช่ไหมก็วันแรกให้พ่อมาทานอาหารที่บ้านก่อนแล้วก็ซื้อดอกกุหลาบไปให้แม่ไปเป็นของฝากดอกกุหลาบเล็กๆอะค่ะคล้ายๆกับดอกกุหลาบหนูแต่มันสวยกว่านะคะกลีบดอกอะไรเงี้ยมันดูหนามันดูสวยแล้วก็แตกยอดสวยกว่าน่าจะเป็นที่อากาศแล้วก็ที่พันธุ์ด้วย แล้วก็ไปทานอาหารที่บ้านของคุณแม่เจฟ ก็จะมี อาหารที่แม่ทำไว้ แล้วก็มีอาหารที่โป เอาไปฝากแม่นะคะ เพราะว่าอยู่นานแล้วก็เริ่มทำอาหารเป็นแล้วอะไรเงี้ย เหมือนเป็นการพัฒนาฝีมืออะไรเงี้ย เขาจะได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของเรา เป็นยังไงบ้าง ก็เอาไปฝากแม่ แล้วก็ไปลาน้องหมาด้วยอะไรเงี้ย วันสุดท้ายที่แม่มาส่งโปกับเจฟกลับบ้าน คือแม่จะร้องไห้นะคะ แม่จะร้องเพราะว่าแม่ไม่อยากให้เดินทาง แม่ไม่อยากให้ลูกชายของแม่เดินทาง ปกติแล้วอะตั้งแต่ครั้งแรกเลย พ่อเจฟอะจะไม่อยากให้ลูกชายอะมีแฟนอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าไม่อยากให้เดินทางไปกลับไกลอะไรเงี้ย เป็นห่วงลูก อยากให้ลูกมีแฟนอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์มากกว่า ส่วนแม่เจฟก็จะร้องไห้ แต่ก็คนที่สนับสนุนให้เจฟมีโปรก็คือคุณแม่เจฟ เพราะว่า เจฟมาดูมีความสุข แล้วก็แม่เจฟอะชอบ ไม่รู้นะว่าเขาชอบเราหรือเปล่า แต่ว่าเขาแสดงออกว่าเขาชอบเราตั้งแต่ยังไม่เจอกันเลยนะคะ เพราะว่าจากด้วยของฝากที่ส่งมาให้ การเขียนการ์ดน่ะจะต้องมีเราอยู่ในการ์ดด้วยตลอด ไม่ใช่แค่เจฟคนเดียวนะคะ เหมือนการ์ดคริสต์มาส การ์ดวันสำคัญนะคะ ก็จะมีเจฟ and อาโปรอะไรเงี้ย เจฟและอาโปรด้วยกัน ดูเหมือนให้ความสำคัญกับเรา ที่มีเราเข้ามาในชีวิตเจฟอะค่ะ ที่มีเราเข้ามาในชีวิตของลูกชายเขาอะเขาไม่ได้ทำเหมือนเราเป็นคนอื่น แล้วก็เขายินดีต้อนรับเรามากๆ วันสุดท้ายเขาก็จะที่ต้องมาส่งเรา ขึ้นเครื่อง คุณแม่เป็นคนมาส่ง แม่ก็จะร้องไห้โบก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่แบบ ให้เจฟเดินทาง เพราะว่าครั้งต่อไปอ่ะโบจะย้ายมาอยู่ที่นี่กับเจฟ แต่เอาจริงๆนะคะ จากที่ตอนแรกอ่ะตั้งใจจะไปตกครอบครัวเขา ตั้งใจว่าจะไปตกเจฟให้ย้ายมาอยู่ประเทศไทยกับโบ สุดท้ายเราไปเจอครอบครัวเขาตก เพราะว่า <laughs> ครอบครัวเขาดีกับเรามาก แล้วก็ต้อนรับเรามากๆ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ละมุนใจอ่ะ เหมือนอ่อนหวานน่ะ เพราะว่าทุกกิริยาท่าทางที่เขาปฏิบัติกับเราอ่ะ เหมือนกับเจฟปฏิบัติกับเราเลยนะคะ เจฟก็จะเป็นคนหวานๆ เราจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจฟเป็นคนแบบนี้ เพราะว่าครอบครัวเขาอ่ะ เป็นคนน่ารัก เป็นคน nice เป็นคนต้อนรับเรา นอกจากครอบครัวคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะมีพ่อเลี้ยง แล้วก็แม่เลี้ยงเจฟด้วย แม่เลี้ยงเจฟก็เป็นคนน่ารักค่ะ ยินดีต้อนรับทำอาหารต้อนรับเราอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีลูกของแม่เลี้ยงเจฟด้วยค่ะ ก็เขาเป็นเด็กๆที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะเนาะ ก็จะมีลูกของน้องชาย ตอนที่โปรไป สุขสันต์วันคริสต์มาส อย่างเงี้ย น้องเขาก็บอกว่าให้เปิดเพลงภาษาอังกฤษไม่ให้เปิดเพลงภาษาดัตช์เพราะว่าโปรจะได้เข้าใจด้วยอะไรเงี้ยไปกระซิบบอกพ่อเจบอกว่าให้เปลี่ยนเพลงให้เป็นเพลงภาษาอังกฤษนะเพราะว่า โปร แฟนของเจฟอะจะได้เข้าใจภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยอะเด็กๆอะแล้วก็ทุกคนอะให้การต้อนรับดีส่วนพ่อเลี้ยงเจฟนะคะวันแรกๆเลยวันแรกที่โปไปแนะนำตัวที่เจอกับทุกคนนะก็คือ พ่อเลี้ยงเจฟก็บอกว่าเนี่ย อาหารที่นี่ไม่เหมือนกับอาหารที่ประเทศไทยกินได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้โปก็บอกว่าอ๋อโปไม่ชอบอาหารดัตช์อะไรเงี้ยเพราะว่ารสชาติมันไม่ถูกปากไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะแต่มันแบบ มันไม่เหมือนกันเขาก็เลยแนะนำมานะคะ search หา ร้านอาหารเอเชียอะไรเงี้ยให้กับเจฟให้เจฟพาโปไปซื้อวัตถุดิบเพราะว่าตัวเจฟเองอะไม่มีความรู้ทางด้านนี้ไม่เคยมีแฟน เป็นคนเอเชียไม่เคยมีแฟนเป็นคนต่างชาติแล้วก็ไม่เคยมีแฟนเป็นคนประเทศตัวเองด้วยโปรเป็นผู้หญิงคนเดียวคนแรกที่เจฟพาไปแนะนำให้พ่อแม่รู้จักทุกคนก็เลยตื่นเต้นแล้วก็ยินดีมากนะคะกับการมีเรา พอเราไปอยู่ที่นั่นเขาก็เลยแบบต้อนรับเราดีมากไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบนี้เองหรือว่า เป็นแบบปกติของเขาหรือว่าเราเข้าใจไปเองว่าแบบเนี้ยคือพิเศษแต่ว่าเขาทำทุกอย่างให้เราดูรู้สึกเหมือนเราไม่ได้เป็นคนอื่นนะคะไม่ได้เป็นคนนอกรู้สึกโชคดีมากเลยที่ได้รู้จักกับทุกคนจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ เข้ากับคนอื่นยากมากเพราะว่าโดยปกติแล้วอยู่ไทยเราอยู่คนเดียวใช่ไหมเราใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็ ไม่ได้สังสรรค์เลยไม่ได้ เข้าสังคมเลยเวลาต้องไปเจอพ่อแม่ของแฟนเราก็จะรู้สึกเกรงๆใช่ไหมไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงไม่รู้ว่าต้องคุยยังไงยิ่งเป็นต่างชาติแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไงแต่คือไปอยู่ที่นั่นแล้วเรารู้สึกว่า เราอะก่อนไปอะเรากดดันตัวเองแต่พอไปถึงไปเจอทุกคนแล้วทุกคนคือ เป็นกันเองมากเลยแล้วก็ที่เขาพูดต่อๆกันมาค่ะว่าการรับประทานร่วมกันกับผู้ใหญ่ก็คือห้ามเล่นโทรศัพท์ห้ามคุยห้ามกินเสียงดัง เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรที่ทุกอย่างที่ห้ามห้าม ห้ามไปสาย คือ ใช้กับที่นี่ก็คือแบบเป็นตัวเองได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรทำก็คือ ห้ามกินเหลือ เพราะว่าต่างชาติเขาจะ กินจานใครจานมันใช่ไหมห้ามทานเหลืออะไรเงี้ยก็ต้องทานให้หมดในหนึ่งจานอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนล้างจานเขาก็จะไม่มีเศษอาหารที่มาเขี่ยทิ้งนู่นนั่นนี่นะคะเขาก็ใส่เครื่องล้างจานใช่ไหม แต่พอไปถึงที่นู่นอะเราเป็นตัวเองได้เลยอะเราก็ไม่ได้กินเสียงดังมุมมามโดยส่วนตัวแล้วอะเราก็กินปกติก็คือที่นู่นเขาจะกินไม่อ้าปากใช่ไหม แล้วก็กินปกติไม่มีใครมานั่งดูเรากินหรอกแล้วก็เล่นโทรศัพท์ได้ปกติไปสายเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ <laughs> จริงๆไม่ควรใช้คำพูดว่าไปสายเป็นเรื่องปกตินะเหมือนเขาไม่ได้ฟิกว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เป็นแบบนู้นแล้วก็นินทาเราอะไรเงี้ยไม่มีนะคะก็เราก็ไปถึงเราก็ขอโทษที่มาสายเขาก็บอกไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเธอทำตัวตามสบายได้เลยก็คุยกันตอนที่เราไม่เข้าใจตอนที่ ทุกคนคุยกันอะไรเงี้ยก็เล่นโทรศัพท์ได้ปกติเพราะว่าตัวเจฟเองก็เล่นเกมตัวพี่ชายเจฟเองก็เล่นเกมอะไรเงี้ยพ่อแม่เจฟก็คือเป็นแบบ ไม่ได้เป็นแบบสมัยก่อนที่แบบห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ห้ามทำนั่นคือไม่ fix ไม่บังคับไม่อะไรเลยเขา enjoy มากๆแล้วก็ดีใจที่มีพวกเรามากๆในกรณีที่เล่นโทรศัพท์แล้วเราไปเจอพบเจออะไรน่ารักอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็จะมาโชว์ลูกลูกก็เอามาโชว์พ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เวลาที่บอกลากันอะไรเงี้ยแม่ก็จะชอบเข้ามากอดแล้วก็มาจุ๊บแก้มอะไรบอกลา เหมือนเวลาเจ๊ไปทำงานแล้วโปไม่ไปทำด้วยอะไรเงี้ยต่อหน้าพ่อแม่เขาก็จุ๊บเราเป็นเรื่องปกติเลยนะคะบอกลาเราแบบแม่มารับไปทำงานโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วก็ ครอบครัวเขาก็ไม่ได้มาบังคับเราว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ไปทานข้าวกับผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่นะจะไม่มีแบบว่ามาถามเรื่องเงินเดือนมาถามเรื่องที่ไม่น่าถามอะเรื่องเขาจะถามว่าเราชอบเนเธอร์แลนด์ไหมอาหารอร่อยไหมไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเขาก็จะบอกว่าเนี่ยที่นี่น่าไปเที่ยวนะแล้วก็มาแนะนำสถานที่เที่ยวให้เจฟพาเราไปเที่ยวเงี้ยเจฟต้องดูแลอาโปนะเจฟต้องรับฟังอาโปนะอาโปเก่งมากเลยนะคือเขาจะเอาข้อดีของเราอะมาคุยกันในวงสนทนาอย่างเช่นว่า เธอเป็นคนน่ารักจังเธอเป็นคนสวีทจัง อยู่ชอบทำอะไรชอบกินอะไรเวลาว่างอะไรเงี้ยก็จะเอาเรื่องแบบพวกนี้แหละค่ะมาคุยกันแล้วก็มีบทสนทนาต่อเขาจะไม่ปล่อยเราทิ้งเหมือนเราเป็นคนนอกว่า เรามานั่งหัวโดอยู่แต่ว่าเขาคุยแต่เรื่องของเขาหรือว่าเขาคุยแต่กับลูกชายเขาแล้วเราเป็นคนอื่นไม่มีนะคะเขามาคุยกับเราว่า เขาชอบอะไร อันนี้ชอบไหมอันนั้นชอบไหมไปทำอย่างนู้นอันนู้นมาหรือยังไปทำอันนี้มาหรือยังไปอัมสเตอร์ดัมมาหรือยังไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างอากาศหนาวไหมเนี่ยเธอต้องมีผ้าห่มอะไรเงี้ยของฟงของฝาก ก็คือวันแรกไปอะ ยกข้าวสารให้โปถุงใหญ่มากเลยนะ เพราะว่าโปทานข้าวใช่ไหม แล้วคราวนี้โปก็ไม่รู้หรอกว่าต้องไปซื้อข้าวที่ไหนอะไรยังไง ซื้อข้าวครั้งแรกอ่ะมันน่าจะเป็นข้าวหอมมะลิหรืออะไรสักอย่างที่แบบหุงออกมาแล้วเละมาก ต่อให้ปริมาณน้ำอ่ะปกติก็ยังเละอยู่ คราวนี้แม่ก็เลยให้ข้าวที่หุงยังไงก็ไม่เละ ให้เรามา แล้วหุงยังไงก็ไม่เละนะ หุงสุกไม่เละ แล้วก็เก็บได้นาน ไม่บูด ไม่อะไรอะไรเงี้ย คือแบบพอเขารู้ว่าเราเป็นคนเอเชียอะไรเงี้ย เขาก็พยายาม support เราในทุกๆทางเหมือนเราเป็นคนในครอบครัว จริงๆเขาจะปล่อยเราทิ้งก็ได้นะคะ ถ้าเขาไม่ชอบเรา เขาไม่ต้องแบบ เราคิดว่า ที่เขายิ้มให้เราจริงไหม เราไม่ต้องไปกังวลนะส่วนนั้นเลย เพราะว่า เขาอะปฏิบัตินอกจากยิ้มแย้มพูดจาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังคุยกับเจฟใน ข้างหลัง เขาเรียกว่าอะไร เบื้องหลังเราต่อให้เราไม่ได้อยู่ต่อหน้าค่ะ เขาก็คุยกับลูกชายเขาพูดถึงเราตลอด เหมือนว่ามีเราอยู่ในชีวิตลูกชายเขาอะค่ะ ต่อให้เรากลับมาที่ไทยแล้วอะไรเงี้ย เขาก็จะพูดถึงเราว่าเมื่อไหร่โปจะกลับมา เขาจะได้แบบว่า ทำนู่นทำนี่ไว้ให้ หรือว่าพูดถึงในเทศกาลสำคัญ วันเกิดเจฟ หรืออะไรเงี้ยค่ะ ในการ์ดก็จะมีชื่อเราตลอด คุณพ่อคุณแม่จะทำแบบนี้ตลอด เหมือนมีเราอยู่ในวงสนทนาด้วยต่อให้เราไม่ได้อยู่ และเรื่องน่ารักอีกเรื่องหนึ่งคือ บ้านเราอ่ะไม่ได้ทำการทักทายแบบจุ๊บกันใช่ไหม จากวันแรกจนวันสุดท้าย พ่อก็ไม่จุ๊บโปเลย เพราะว่าเขากลัวว่าโปอาจจะกลัวเขา กลัวว่าเราอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจ หรือว่ารู้สึกเป็นการคุกคามอะไรเงี้ย คือจริงๆเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าคุณพ่อเกรงใจ เกรงใจกลัวว่าเราจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าจะมีที่เรารู้ว่าพ่อรู้สึกเกรงใจเราก็ตั้งแต่วันแรกที่เขาจุ๊บมือเราใช่ไหม แล้วเราไม่เคยเข้าหาเหมือนตอนที่เราจะลาเขาเราก็ไม่เคยเข้าไป จุ๊บเขาอะไรเงี้ย จะไปจุ๊บแค่กับแม่จี๊บ แล้วก็จะยกมือบายบายลาทุกคนลาอะไรเงี้ยกลับบ้านใครบ้านมันอย่างงี้ใช่ไหม พอจนวันสุดท้ายก็ไม่จุ๊บนะคะ ไม่จุ๊บแก้ม จริงๆเป็นสิ่งที่ควรทำนะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่แบบพ่อจะชวนขึ้นไปดูบ้านว่าชอบบ้านเขาไหมสวยไหมอะไรเงี้ย แล้วโปก็บอกไม่ไม่ไปดูอะไร เพราะว่าคนปกติทั่วไปอ่ะ ไปเยี่ยมผู้ใหญ่ใครจะไปสำรวจดูบ้านเขาใช่ไหม แต่ว่าด้วยความที่พ่อเป็นกันเอง แล้วพ่อบอกว่าโปเป็นแฟนของลูกชายเขา ทำไมเขาจะให้ดูไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วโปบอกว่าไม่ไม่ไม่ดูอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติเหรอที่เราจะเข้าไปดูแล้วเขาบอกไปไปได้ไปได้อะไรเงี้ย หรือว่าคุณกลัวฉันเหรอ พ่อถามโปว่าโปกลัวพ่อเหรอที่ทำไมถึงไม่ยอมไปดู แล้วโปก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้น ไม่ได้กลัว แล้วเจ๊ก็เลย คือพ่อคะยั้นคะยอว่าโปควรไปดูนะอะไรเงี้ยเพราะว่าจะได้รู้ว่าบ้านในเนเธอร์แลนด์แต่ละหลังมันเป็นยังไงลักษณะนู่นนั่นนี่มันเป็นยังไงเจฟก็เลยหัวเราะบอกว่าเออเอาไว้ครั้งหน้านะพ่อนะเขาไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าเขาแค่ไม่อยากดู อันนี้คือขำมากด้วยความที่แบบต้อนรับเราแบบดีมาก energy ในการต้อนรับแล้วก็อยากให้เราเป็นกันเองเป็นเหมือนคนในครอบครัวเขาเขาปฏิบัติกับเราเป็นแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติไม่อยากให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนอื่นแล้วก็ไม่อยากให้เรากลัวเขาอะแต่ว่าเราอะไม่ได้กลัวแต่เขาอะเข้าใจไปเองว่าเราจะกลัวเขาไหม เราไม่เราปฏิบัติแล้วเราก็ท่าทางเราก็ไม่ได้กลัวนะก็ยิ้มเราดีใจมากเลยที่ทุกคนน่ะดีกับเรามากๆ แต่ว่า พ่อหรือว่าทุกคนในประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เป็นผู้ชายจะตัวสูงใหญ่หมดเลยค่ะเราไปก็คือเราเป็นแค่ เหมือนเท่าๆต่ำกว่าไหล่เขาอีกอะแล้วเราก็ตัวเล็กมากเขาก็เลยมองเราเหมือนว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะกลัวเขาหรือเปล่า อะไรเงี้ยพ่อก็เลยจะ กังวล ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายก็เลยไม่เคยได้จูบแก้มกันเลยส่วนตัวโปก็ขำๆอะไรเงี้ยแล้วโปก็บอกว่าเออ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะที่เราจะเอาแก้มไปชนกันกับผู้ชายอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ส่วนกับเจฟเองอ่ะโปก็ไม่เคยบอกลาแบบแก้มชนแก้มแบบคน แบบคนเนเธอร์แลนด์แบบคนดัตช์เลยเพราะว่าเจฟอ่ะจะจูบลาเจฟก็จะชอบจูบมากกว่าอยู่ต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่อะไรเงี้ยเขาก็จะจูบโปบอกลากอดอยู่นั่นแหละก็ไม่ลากันสักทีเพราะว่าบางครั้งที่เจฟต้องไปทำงานคนเดียวแล้วโปไม่ไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติโปก็เลยไม่รู้ว่า เออ มันก็คงแปลกแต่ว่า เราก็ชินแบบนี้แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าการจุ๊บแก้มกันนะเป็นเรื่องที่ คุกคามเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่ว่าพ่อเขากลัวว่าเราจะกลัวเขาก็ไม่เคยทำกับเราเลยนะ แต่กับคนอื่นก็แค่ ถ้าเป็นน้องชายคนในครอบครัวเจฟก็จะเป็นการจับมือเพราะว่าสำหรับคนรุ่นใหม่ๆอ่ะเขาก็จะแบบ เข้าใจหลักสากลก็จะบอกลาอะไรกันประมาณนี้มากกว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะที่ ฝั่งครอบครัวเขาอ่ะชอบเราแล้วก็แบบไม่มีเรื่องอะไรเรื่องดราม่าที่เราต้องไปพบเจอในต่างประเทศนะเนาะถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องความรู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยเราก็คงไม่อยากไปอยู่ใช่ไหมแต่พอไปแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันเหมือนในฝันอะเราเหมือนเราอะมองไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าไม่ไปอยู่แล้วไม่ดีหรือว่าเรารู้สึกไม่สบายใจเราจะไม่ย้ายไปเลย เราจะไม่อยากไปอยู่อะไร พอไปอยู่แล้วพอทุกอย่างดีหมดครอบครัวดีเจฟดี การเป็นอยู่อะไรเงี้ย เจอแต่เรื่องดีๆก็เลยเป็นกำลังใจให้เราอยากกลับมาทำเอกสารเพื่อที่จะย้ายไปอยู่ที่นู่นนะคะแล้วก็ดีอีกมากๆอีกหนึ่งอย่างก็คือ ต่อให้อยู่ครอบครัวใครครอบครัวมันใช่ไหม แต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะ support กัน แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ใครที่บอกว่า ต่างชาติอยู่ใครอยู่มัน เป็นครอบครัวที่แบบว่า เหมือนไม่ดูแลกันอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่เลย เพราะว่ามีอะไรอ่ะเขาก็ติดต่อสื่อสารกันตลอด แต่เป็นเรื่องแปลกมากถ้าเราอ่ะไม่คุยกัน แล้วก็ไม่รับส่ง ไม่พูดคุย ไม่ support กัน อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะคะ ไม่ใช่เรื่องปกติ <laughs> ถ้าเรื่องปกติก็จะออกมาทำนองเนี้ยแหละค่ะ ไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็คุยกัน ห่วงใยกันเป็นเรื่องปกติ มีอยู่ทุกประเทศ มีอยู่ทุกพื้นที่ อะไรเงี้ย เดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาเรื่องอื่นๆ เอาเรื่องข้างบ้านมาแชร์กันดีกว่า แต่ว่าข้างบ้านก็ไม่มีอะไรบ้างนะ ไม่มีอะไรมากเลย เพราะว่าข้างบ้านก็ดี เป็นเพื่อนบ้านที่ดีมากๆ ไม่มีเรื่องที่แปลกๆ ถึงขนาดว่าปกติแล้วต่างชาติเขาจะแยกขยะกันใช่ไหม แต่ว่าคือเจฟอะจะไม่อยู่บ้านจันทร์ถึงศุกร์ ขยะที่เป็นเศษอาหารน่ะ ปกติเจฟก็เอาไปทิ้งในขยะที่เป็นเศษอาหาร แล้วก็ ขยะที่เป็นพวกกระดาษพวกอะไรเงี้ย ก็แยกไว้ต่างหาก ปกติเจฟก็ไม่อยู่บ้านเพื่อที่จะลากเอาไป อาทิตย์หนึ่งเขาจะมีวันที่ทิ้งขยะพวกเนี้ยค่ะ ต้องลากไปรวมกัน แล้วก็จะมีรถขยะมาเก็บ แต่เจฟก็ไม่เคยอยู่บ้านเพื่อที่จะลากไปทำอย่างนั้น ข้างบ้านจะเป็นคนทำให้ ข้างบ้านน่ะจะมาเปิดดูนะคะว่าบ้านเจฟแบบมีขยะจำพวกกล่องกะลังอะไรเงี้ยไหม ถ้ามีเยอะอะไรเงี้ย เขาก็จะลากขยะบ้านเจฟแล้วก็เอาไปวางไว้ในที่รวมที่เขามาเก็บขยะ แล้วพอรถมาเก็บขยะเสร็จแล้ว เขาก็จะลากเอามาคืนให้ คือแบบ น่ารักจังเลยอ่ะ ข้างบ้านทำไมแบบเป็นคนน่ารักแบบนี้ แล้วตอนที่เขาเจอโปอะไรเงี้ย เขาก็ทักทายเป็นมิตรมากเลยนะ แล้วก็การ์ดวัน อวยพร วันปีใหม่อ่ะ วันคริสต์มาสอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนเขียนให้สำหรับ2คนเลย โปก็เลย มันจะมีในคลิปวิดีโอหนึ่งอ่ะ โปก็เลยเขียนการ์ดเอาไปหยอดให้กับทุกคนเลย ข้างบ้าน <laughs> เพราะว่าทุกคนน่ารักหมดเลยอะ เราคิดว่าเราจะอยู่ไปอยู่เป็นแบบว่าเหงาเหงาเป็นแบบ เราเคยชินกับชีวิตที่กรุงเทพอะที่เราไม่มีสังคม พอไปอยู่ที่นู่นแล้ว เรารู้สึกแปลกใจอะที่เป็นแบบ เป็นเมืองเป็นประเทศที่แบบ ยุโรปในความคิดเราก็คืออยู่ใครอยู่มัน แล้วก็ เราจะรู้สึกว่าตัวคนเดียวทำอะไรคนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว แต่จริงๆแล้วทุกคนก็คือเป็นมิตรหมดเลยนะ ยังไม่เคยเจอเรื่องแย่ๆ ก็เลยไม่มีเรื่องดราม่ามาเล่าให้ฟัง ก็เลยเอามุมดีๆมาเล่าให้ฟังก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าเกิดครั้งหน้ามีเรื่องอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ